สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับแจ็คกระเรียมวันนี้จะมาเล่นเกมเรือ เรือเรืออะไรนี่แหละ เออ ก็ได้เลยผมจะถ่ายเป็น อี พี นะผมจะเล่น อี พี สอง อี พี หลาย อี พี วันนี้มันเจอก็มารีวิวเรือของ ญี่ปุ่นเอ้ยจีนของจีนนะครับเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินนะ เนี่ยเรือลำนี้เลย ไม่รู้ของจีนหรือของใครก็ไม่รู้ เฮ้ยฝั่งเรานะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมนี้แหละ ขั้นแรก ผมนะครับผมจะใช้นี้ กันไว้นะครับแล้วก็ไปเลย
Engines on bridge control.
อันนี้เป็นเครื่องบินต่อต้านนะครับ ต่อต้านอากาศยานเครื่องบินต่อต้าน ไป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  ไปไปเฮ้ย เราบอก
General orders. All hands man your battle station.
เราไม่เข้าระยะเลย เข้าระยะหรือยังเข้าแล้ว เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับแต่ว่าโทษด้วยนะ บางทีเสียงอาจจะดัง เรา ก็เรา โอเคมาแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไร เฮ้ยพี่บินฝั่งศัตรูเฮ้ยผมมันขึ้นขับไล่ ถ้ามีขับไล่นะมันจะยิงได้แค่เออขึ้นบินนะครับเรือมันยิงไม่ได้ อุ้ยครึ่งหลอดครึ่งหลอดโดนครึ่งหลอด ขอให้ไม่แตก น้องของมันก็เป็นได้ เราก็เร่งความเร็ว
Target is destroyed.
น้ำเสร็จแล้วเราก็ ลำนี้เราก็ไฟออโต้ เราลำนี้เรา ให้เรา
Stand by rocket launcher.
ยิงล็อกเก็ต ไป เอ้ยลูกกระสุนหมดแล้วเหรอ มันรีได้นะครับเครื่องมันรีได้โอ้ยขึ้น ขึ้นบินจะระเบิดแล้วโอ้ย โอ้ยเก้าไมล์ โอ้โหเหลือลำเดียว โดนเหลือลำเดียวพระเจ้าช่วย เหลือลำเดียวอ่าระเบิดนะ ผมต้องรออยู่เนี่ยไม่เป็นไรผมเอาก่อน ยิงไม่ได้เพราะมันล็อกนะ เนี่ยมันล็อก ไอ้นี่มัน ไม่สามารถ เอาไว้ยิงเครื่องบิน มา ผมอาจจะไม่พูด อย่างเงียบซีเรียสนะ
Sir, a group of targets heading zero three seven.
ไปไปไป ไป
The target is identified as fighter.
เหลือสองลำเหลือ โอ้ยมาแล้วเก็บคำพูดแล้วรอ เราจะเอาใกล้ๆไม่ได้ โอเคสามสอง น่าจะ ไม่ดีจับไปจะมา คือต่อต้าน ยิงไม่ใส่ต่อต้าน เออก็ยังไม่ดีเลย ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน มันไม่ดีแล้วมันไม่ดีแล้ว มันจะเจอของ โอเคเราไปอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ครับ โอเคเหลือสองลำ โอเคเราไป ไม่ทัน เราเล่นเราเล่น
Maintain a heading at zero nine three and one five knots.
ยิง ยิงไป เครื่องบินต่อต้านมาแล้ว เอ้ยชนะแล้ว เดี๋ยวเล่นสักสองเกมอีกเกมหนึ่ง มา มันดีอย่างเงี้ยเอ๊ะถ้าใครอยากเก็บเงินนะเข้าตรงนี้ เนี่ย นี่ ดูโฆษณาก็ได้ แต่ผมไม่ไม่ดู ปิดโฆษณาไป ผมแนะนำนะครับให้เก็บนะอย่าเพิ่งไปซื้ออะไรเก็บซื้อเนี่ย มันจะได้เงินเร็วมากเนี่ย มันจะได้ E อี พี นะบวกสิบเปอร์เซ็นต์เงินบวกสิบเปอร์เซ็นต์ทองบวกสิบเปอร์เซ็นต์นะก็คือแบบฟาร์มแบบง่ายมากนะครับฟาร์มเงินเนี่ยผมจะได้ลำนี้ที่จริงมันอยู่ลำนี้ จริงผมเข้ามาเล่นแบบอยู่ลำนี้นะครับ กากมากนะครับ ก็ซื้อลำนี้นะครับแล้วก็ซื้อปืนเนี่ยปืนปืน ซึ่งผมเปลี่ยนดีกว่า ถ้าเราอยากเปลี่ยนเราก็กด ซื้อปืนกากสุดก็ได้นะครับแล้วก็มาใช้ติดตั้งนะ แล้วเราก็เอาไปขายนะ เข้าไปขายเลยร้อยกว่าเนี่ยแค่นี้นะ จบ เงินมาแล้วสี่ร้อยทอง ซึ่งผมก็จะเก็บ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 ไปเรื่อยๆนะครับ จนผมนั้นได้ ก็เก็บซื้อลำ ลำไหนดีนะ เรือดำน้ำก็ซื้อไปไม่กากมากเลยเรือดำน้ำ ก็เอียอะไรใช่ปะ เรือดำน้ำกากมากนะ พวกเรือดำน้ำเนี่ย ผมแนะนำเลยนะให้ไปซื้อบนเนี่ยไปซื้อนี่เลยนี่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 พรีเมียมเลยเนี่ย เราเก็บหมดเลยนะ ไปเลย สี่ร้อยทองนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะไปฟาร์มต่อไป ฟาร์มไปเลยผมเล่นเกมนี้จบแล้วผมก็จะ ไป ฟาร์มเงินต่อนะครับ เร็วๆเร็วๆ ผมเอาลำนี้มาเพราะว่ามันฟาร์มง่ายนะครับ แบบมันแรงอะ บินย้อนไป
Take off. Helicopter taking off. Assuming combat position.
อืมขึ้นบินโจมตีไปแล้ว ตายใช่ปะ ผมจะบินอ้อมภูเขาไฟนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับนี่นี่นี่กระสุนนะ
General orders.
นะใกล้กว่าฝั่งนี้ใกล้กว่านะ เราจะย้อนมาฝั่งนี้ดีกว่า โอเคปืนอะไรโอ้มันมีปืน missile ต่อต้านนะ ถ้าเรารีบยิงแล้วเราก็พุ่งออกมาเลยนะพุ่งออกมาเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเหลืองละเหลืองละน่าจะแตกละ มันมีปืนต่อต้านสองกระบอกว่ะ
A A systems, capture and track the target.
โอ้ ระเบิดระเบิดระเบิดระเบิ
Engage upon entering the area.
ด ไปดีกว่าเดี๋ยวระเบิด ในเลือดเหลือน้อยในเหลือสองลำก็พอแล้วอ้าแตก ไม่นาน เก่งก็เจอเครื่องบินขับไล่ให้เขาไป โอเคโอ้ยทำไมมีแต่เครื่องบินโหดๆเนี่ย
I have a visual.
โอ้ยเพิ่ง เห็น
Target is hit.
ก้อนหิน เกงั้นผมใช้ ยิงไปแล้ว ให้เพื่อนผมเป็นเรือดำน้ำเรือดำน้ำฝั่งผมเลยลำหนึ่งเอ้ยฝั่งผมแตกแล้วฝั่งเขายังไม่แตกเลย เลี้ยวด่วน เก็บล้อมันมาสามลำโอเคเอาลำนั้นก่อนเลยมันอ้าว เดี๋ยวมันมาหาเรา มันมาตีเราโอ้มันปล่อยวิสัยมาหากูด้วยอู้ปืนต่อต้านกูจะรอดเลยเฮีย
Missile launch
มีตอร์ปิโดด้วย ใกล้เข้าเลยยิ่งใกล้ยิ่งทำ damage แรง เพราะว่ามันตรง ห่างยี่สิบกว่าเมตรมันโดน โดนแน่ ยิงย้อนลงมาเลย ย้อนลงมาทันที มันแรงเกิน โอ้ยเห็นไหมเห็นไหม มันมีวิสัยต่อต้าน เราบินย้อนไปเงี้ย ไปเรื่อยๆนะ อ้อมเลย แล้วอ้อม โอ้อึดชิบหายเลย เดี๋ยวเข้าใกล้นะเรือพวกนี้ พวกตอร์ปิโด มันเก่ง เรือดำน้ำนี่ก็ได้นะเพื่อเราใช้เป็นเรือ เรือดำน้ำมันโจมตีแรงแต่มันไม่มีปืนต่อต้าน ถือว่าดีมากเอาไว้ทรมานพวกเรือดำน้ำนะ โอ้โหปังปล่อยตอร์ปิโดมาเรื่อยๆเลย ปล่อยมาเรื่อยๆเลยโอ้โห ปืนต่อต้านยิ่งไม่มี คือตอร์ปิโดป้องกันไม่ได้นะ เออ เออบาดเจ็บ
Zero, moving quickly, bearing stable.
ปล่อยมันเล่นเลย
C I C, small fast moving surface target detected. Bearing zero, distance
โอ้เลือดเหลือสี่หมื่นเอง
heading our way.
โคตรแรง ไปเอาตอร์ปิโดทั้งหมดเอาลำนี้ก่อน ยิงฟรีเกินไปแล้ว ผมว่าผมแตกแน่นอน แป๊บนึงเออแตกแล้ว แตกแล้วรีบออกอย่าเพิ่งดูนะไม่ต้องดูนะรีบออกทันที เราดูเงิน เนี่ยขึ้นเร็วมากนะครับก็ขอบคุณนะใครมาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย